สวัสดีมิตรรักแฟนดาบพิฆาตอสูรทุกท่านนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มเป็นทางด้านของ Lucky Box นะอาจจะเป็นกิจกรรมกุญแจ แล้วก็วันนี้ผมจัดมาเป็นทางด้านของอันนี้อ่าเขาเรียกว่าสุ่มไว้เนี่ยเวิร์กช็อปของฟังก์ชัน เนี่ยไอฟังก์ชันอันใหม่เนี่ยเออจำไม่ได้มันชื่ออะไรนะอ่ะจะเป็นฟังก์ชันนี้นะก็คือเราจะมีอยู่ห้าสิบเม็ดนั่นเองในการสุ่มวันนี้เดี๋ยวจะมาสุ่มดูนะว่ามันคุ้มแก่การสุ่มหรือเปล่าแล้วก็ดวงเราจะค่อนข้างเกลือขนาดไหนนะโอเคมาก็ก่อนจะชมคลิปขอฝากร้านสปอนเซอร์ไว้ก่อนนะครับผม Elasticshop นะเพจเติมเกมราคาถูกเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมเลยราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวทำการสุ่มเริ่มจากทางด้านของกุญแจก่อนเลยนั่นเองนะอ่ะก็อย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะว่ากิจกุญแจเนี่ยถ้าใครอยากได้เป็นรูนแดงแบบชัวร์ๆเลยก็คือเก็บหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งนี่มันจะได้เป็นทางด้านของรูนแดงไอ้พวกนี้มีอ่ารูนแดงอ่ะมันมีอยู่เอ้ยไม่ใช่รูนแดงเขาเรียกคอมมาแดงอ่ะคอมมาแดงมันมีอยู่ทั้งหมดห้าอันเนาะถ้าสุ่มครบหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ยจะสามารถได้หนึ่งในสามอันนี้แต่ว่าอีกสองอันน่ะที่มันหายากก็คือจะเป็นทางด้านของอันนี้ที่เพิ่มเป็นทางด้านของ Attack Attack เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์อันนี้ค่อนข้างหายากนะซึ่ง ไอ ดี ผมก็ยังไม่มีนะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มสี่สิบครั้งพอนะเพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปว่าเราต้องการทางด้านของหีบอ่าหีบเลือกตัวละครฝั่งมนุษย์เพื่อจะเอาไว้แลกทางด้านของชิโนบุเสาหลักในอนาคตที่ใกล้จะมาแล้วนั่นเองนะอ่ะมาวันนี้จัดไปเลยสิบเอาแค่สี่สิบพอนะผมสุ่มแค่สี่สิบอีกสามสิบเอ็ดเก็บไว้รอบหน้าๆโอเคเกลือขอได้หกเศษหน่อยดิรุนทองรุนทองก็ไม่ได้ใช้เกลือรุนทองเอ้ยคอมมาทองเนี่ยผ่านไปอย่างรวดเร็วนะโดยที่เราไม่ได้อะไรเลย <laughs> อ่ะก็ถือว่าอันนี้เอาไปแค่นี้พอนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเราจะทำการปั๊มอันนี้มาเดี๋ยวเรามาทำการรวมนี้ก่อนแป๊บหนึ่งเอ่อเดี๋ยวนะอันนี้มันของไหนวะปกติอันนี้ของผมมันไม่อืมอ่านี่อันนี้เอาเป็นเอาเป็นอสูรแหละเอาไว้ก่อนเผื่อเดี๋ยวรวมแล้วจะได้เกียโกะนะเก็บไว้ก่อนรวมของอสูรเก็บไว้ก่อนอ่ะประมาณนี้มาเดี๋ยวเรามาทำการย่อยเอ่อผมว่าคอมมาทองผมน่าจะไม่ได้ใช้นะผมน่าจะมีครบแล้วปะอ่ะคอมมาทองไม่ได้ใช้เดี๋ยวเรามาทำการย่อยคอมมาทองไปด้วยเลยอ่าทองกับฟ้าไม่ได้ใช้เอาจริงสีม่วงก็ไม่ได้ใช้นะอ่ะสีม่วงเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไงก็ยังพอได้ได้พอเก็บหน่อยอ่ะเดี๋ยวเราเอามาเป็นทางด้านของแค่สีนี้พอเอ่อโอเคไม่มีอันซ้ำโอเคมามาเดี๋ยวเรามาเริ่ม อ่าเขาเรียกว่าเป็นอันหลักของกิจกรรมของของคลิปนี้ก็คือจะเป็นทางด้านของสุ่มอ่าอันนี้กิจกรรมใหม่ซึ่งเขาบอกว่าสุ่มสิบครั้งเนี่ยมันการันตีสีทองหนึ่งอันแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะสุ่มอ่าห้าสิบครั้งเพราะฉะนั้นแล้วเราจะได้สีทองประมาณห้าอันแล้วก็ขอสีแดงสักอันนึงก็ยังดีนะ <laughs> เนี่ยในในเนี่ยมันจะมีอยู่เนี่ยที่เขาได้สีแดงสีแดงกันนะเนี่ยก็ขอสักอันนึงก็ยังดีนะสีแดงเนี่ยในห้าสิบอันเนี่ยแล้วก็สีทองห้าอันก็เอ่อเขาบอกว่าอันที่เพิ่ม เอช พี เนี่ยจะได้พลังค่อนข้างเยอะกว่าก็ขอ เอช พี แล้วกันมาไปอย่างรวดเร็วปั๊บเอ้ยชื่อขึ้นว่ะน่าเป็นสีทองนะเอ่อโอเคมันได้สีทองอันนึงได้เป็นรูปบ้านรูปบ้านไม่แน่ใจเพิ่มอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีเดียวแล้วกันไปไปต่อเฮ้ยได้สีแดงอยู่นะทาออสนี่เอ้ยเจ๋งอยู่อ่ะได้สีทองอันนึงแล้วก็ได้เป็นเศษสีเอ้ยได้สีแดงอันนึงแล้วก็เศษสีทองอ่ะมาไปต่ออ่ะได้สีทองเออมันดูขึ้นตรงนี้ได้เลยเว้ยอ่ะได้เศษสีแดงแล้วก็ได้สีทองอันนึงโอเคไปต่ออ่ะสีแดงอันนึงสีแดงอันนึงแล้วก็เศษโอเคมาไปต่ออ่ะโอเคอันเนี้ยห้าพันเพชรต่อต่อวันอันเนี้ยผมยังไม่ได้สุ่มนะเนื่องจากอย่างที่เคยบอกบอกไปแล้วว่าเราจะทำการทำอาวุธ Hollow ให้มันเสร็จก่อนก็คือผมจะมาลงทางด้านของอาวุธ Hollow อาวุธกิวเนี่ยให้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผมก่อนก็คือเนี่ยจะมีอยู่สาม สี่ ห้า หกมีอยู่หกชิ้นน่ะที่ผมอยากทำนะก็คือเนี่ยกงจักรอ่าแล้วก็พินแล้วก็พิงคอมมาแล้วก็พัดอันนี้แล้วก็ดาร์คไทเดนแล้วก็อันนี้เดี๋ยวผมทำหกชิ้นเนี่ยให้เสร็จก่อนส่วนอีกสามชิ้นเนี่ยเก็บไว้ก่อนผมทำหกชิ้นนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาทำการลงทุนไปทางด้านของอ่าอันเนี้ยรายวันวันละ ห้าพัน เพชรประมาณนี้มาไม่แน่ใจว่าในนี้มันมีให้รวมเศษหรือเปล่าหรือมันไปรวมในนู้นน่าจะมารวมในนี้นะอันนี้อ่ะโอเคถ้าว่าเราได้สีทองกับสีอ่าแดงมาอย่างละสองอันก็ถือว่าได้อยู่นะไม่ไม่ได้น่าเกลียดเท่าไหร่แค่สีทองสองไอ้แค่สีแดงสองอันผมก็โอเคละอ่ะอันแรกอ่าอันนี้อ่ะเพิ่มมาหมื่นสองกว่าๆนะอันนี้เป็น เอช พี เพิ่มมาหมื่นสองเอ้ยมัน Essence ได้ต่อเดี๋ยวนะแป๊บนึงอาทีอันก่อนอ่ะอันนี้ Active อ่าอ๋อนี่เป็นการปลดนี่เป็นการอัพโอเคเฮ้ยแปลว่าเราได้ซ้ำดิเราได้รูปบ้านซ้ำมาเนี่ยมันสามารถอัพได้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่มามาอาทีอันก่อนอาทีอันไปอันนี้ก่อน Active ปั๊บโอ้ดิสามหมื่นหกนี่เห็นไหมที่เขาบอกว่าอัพสีเปิดสีทองอันนึงได้สามหมื่นหกนะอันเนี้ยได้สามหมื่นหกพันแปดร้อยกว่าๆนะเออเขาบอกสีทองได้สามหมื่นอันเนี้ยสามหมื่นหกพันกว่าๆนะแต่ว่าบางอันมันก็ไม่ถึงนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้เป็นการอัพเอ่อเดี๋ยวนะเราได้รูปกระท่อมอันนี้มาใช่เดี๋ยวเราไปอัพสีแดงก่อนดีกว่าอ่ะมาสีแดงอันนี้ อันนี้หกพันได้มาแค่หกพันน้อยจังวะ เนี่ย อันนี้ได้มาหมื่นห้า อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการเริ่มอัพจากสีแดงก่อน เดี๋ยวผมอัพสีแดงก่อน อันนี้เพิ่ม Attack แล้วได้เพิ่ม Attack ทั้งคู่เลยนะ อันนี้เพิ่มหกร้อยสี่ อ๋อ มัน มันแล้วแต่อันนี้หว่า แต่ด้านมันเพิ่มไม่เท่ากัน โอเค อันนี้ตอนเราปลด เอ่อ อันเนี้ยได้มาสามหมื่นหก มันได้เลือดอยู่หมื่นแปด อันนี้ได้แค่หกพันกว่า อันนี้ผมอัพไปได้แค่ Attack พันกว่าๆ อ๋อ อันเนี้ยมันได้ค่อนข้างเยอะนะ อันเนี้ยมันได้หมื่นแปดนะ ถึงว่าล่ะเขาบอกว่าอัพ อ่า สีทองอ่ะ เปิดสีทองบางอันได้สามหมื่นนะ เพราะว่าบางอันมันได้ค่อนข้างเยอะนะ อ๋อ ประมาณนี้นี่เอง เอ่อ เมื่อกี้เราได้อันเนี้ย อ่า หมื่นกว่าๆเนาะ Attack อันนั้นหมื่นกว่าๆ อันนี้ประมาณพันกว่าๆ แปลว่าอันที่เพิ่ม เอช พี เยอะๆเนี่ย น่าจะได้ประมาณหกหมื่นนะ อันนั้นเนี่ยที่เพิ่มอันละหมื่นกว่าๆเนี่ย แต่ว่าเราแค่ดวงไม่ดีเฉย อ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าไหนมันดีบ้างนะ แต่ว่าอันนี้มันเพิ่มค่อนข้างเยอะดี เราอัพนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อ อันนี้ต้องใช้นะอีกห้าสิบเศษ อ๋อ ต้องใช้เศษตัวเองด้วย งานหยาบแล้วไง แค่หาอันแรกก็ลำบากแล้ว ยังต้องใช้ของตัวเองอีก อันนี้ใช้ร้อยยี่สิบ อันนี้ อ่ะ ประมาณนี้ เอ่อ อัพเลเวล อัพเกรด อันนี้สี อ่ะ เดี๋ยวเราอัพอันนี้ก่อน อันนี้ เอ่อ มันใช้ขั้นหนึ่งถึงขั้นสิบเนาะ เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้อัพเท่าไหร่นะ อันนี้ หลอกห้าถึงหก ผมว่าน่าจะขายเป็นพันอันเลยนะ เอาสักพันห้าก่อนแล้วกัน อ่ะ ประมาณพันห้า ถ้าเหลือก็เดี๋ยวค่อยไปอัพอันสีทองอีกอันนึงได้ เอ้ย สีแดงอีกอันนึงได้ โอเค เอ่อ สามร้อย สาม สาม ตีไปสามร้อยห้าสิบแล้วกัน อ่ะ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สีทองต่อ แล้วเราก็น่าจะต้องใช้สีทองรัวๆนะ สีทองน่าจะต้องใช้เยอะ พันแปดจัดไปเต็มเต็ม เต็มเต็มจุกจุก อ๋อ เลเวลสูงแล้ว อ๋อ ต้องปลดดาว โอเค อ่ะ แล้วกูแลกมาตั้งเยอะ เวรกรรม โอเค เราอัพอันนี้ก่อนดีกว่า อันนี้อัพได้อยู่ โอเค อันนี้ก็เลเวลสูงแล้วเหมือนกัน แปลว่าอัพได้ถึงเลเวลสิบห้าแล้วต้องปลดดาวเพิ่มใช่ไหม อันนี้ต้องใช้สีม่วง อ่ะ แล้ว โห แล้วเราแลกเกินมาเท่าไหร่วะเนี่ย ห้าร้อยกว่า <laughs> อ่า ตายตาย ห้าร้อยกว่านี้เราเอาไปแลกสีม่วงได้เยอะมากเลยนะ เวรกรรมแลกกดมาก็ไม่ได้ดูตาม้าตาเรืออะไรเลยนะ อ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ เอาตอนแรกพลังเราน่าจะประมาณสักสิบล้านเจ็ดแสนป่ะ น่าจะประมาณสิบล้านเจ็ดแสนนะ อันนี้น่าจะเพิ่มมาประมาณสองแสนป่ะ ผมจำไม่ได้ว่าต้นคลิปเราพลังเท่าไหร่นะ แต่อันนี้ก็ถือว่าเพิ่มมาระดับหนึ่งนะ ผมว่าเพิ่มมาเยอะอยู่นะ เออ อากาศะผมตอนแรกพลังน่าจะสักสองหก สองหกกว่าๆนะ สองหก สองหกห้า สองหกหก หรืออะไรประมาณเนี้ย อันนี้เด้งมาเป็นสองหกเก้านะ อ่า กิยูก็ประมาณเกือบสอง สองล้านสามละ ประมาณนั้น มา อันสุดท้ายของวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของการสุ่มตั๋วอันนี้แล้วกันนะ สามร้อยใบนะ จัดไป อ่า สุ่ม ต้องบอกว่าเรายังไม่ได้ทำการสุ่มเกียวเมเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อน เรายังไม่ได้ทำคลิปสุ่มเกียวเม เหลือเวลาอีกสามวัน อ่ะ อันนี้ถือว่าใกล้เข้ามาแล้ว เพราะผมก็ดองของเตรียมของไว้อยู่นะ ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดใบนะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ผมต้องการแมวนี้ด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำการเติมวันท้ายๆนะ เดี๋ยวต้องรอก่อน แล้วก็ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำการ เอ่อ เติมเอาแมวเนี่ยมาแลกเกียวเมอันนี้หมื่นหนึ่งนะ หมื่น หมื่นแต้ม อันนี้น่าจะคุ้มกว่าการที่ไปเปิดเกียวเมเพียวๆอยู่แล้วนะ ตอนนี้มีอยู่ สองพัน ก็ขาดอยู่ แปดพัน นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะพอหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึง อ่ะ มา ก็นั่นแหละอย่างที่บอกไปนะ ประมาณวันสุดท้ายหรือไม่ก็ หนึ่งถึงสอง วันสุดท้าย เดี๋ยวเรามาทำการสุ่มเกียวเมนั่นเองนะ มา จัดไปอันนี้ สามร้อยใบ โอเค อิโนสุเกะ เอ่อ เรานับแค่ตัว เอ เอส อาร์ ดีกว่าเนาะ เกลือ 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 เอ้ย เอ็นมูก็ถือว่าได้อยู่นะ ไม่ได้เกลือนะ เอส อาร์ อ่ะ มิสซิรี่ โอเค เอส อาร์ ตัวแรก อ่ะ ตันซะละ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ ไม่เห็นได้เลยดิ <laughs> ทำไมเราได้เกลือ อ่ะ ซาคอนจิอีกตัวหนึ่ง ถามว่าเกลือไหม มันก็เกลืออยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่เกลือน่ะ โนสึเกะ เอ๊ะ รอบนี้ได้แค่สองตัวเอง อ่ะ เซสึเป็นสาม เทนเงินสี่ เทนเงินเป็นสี่ตัว ตันอีกอะ เดี๋ยวผมเปิดช่องเพิ่มก่อนดีกว่า สัก สักสิบไป อ่ะ โอเค เอ็นมู เราได้ไปเท่าไหร่นะ สี่เนาะ อันนี้เซนิสึ อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้ อ่ะ โอเค หมดไปสามร้อยใบนะ แล้วก็เศษที่เหลือเดี๋ยวผมขอเอาไว้ อันนี้ตันหมดละ เศษที่เหลือเดี๋ยวผมขอเอาไว้ เอ่อ สุ่ม เขาเรียกว่าไว้ทำกิจกรรม อ่ะ ไว้ทำกิจกรรม เพราะว่ามันจะมี quest รายวันที่แบบต้องสุ่มด้วยนะ ก็ขอไว้ทำดูแล้วกัน อ่ะโอเค ประมาณนี้ ตอนนี้ของที่ผมดองเนี่ยก็คือทางด้านของพวกเศษตัวละครเนี่ย พวกตัวละครต่างๆเนี่ยที่เอาไว้อัพตัวละครอย่างเกียวมี แล้วก็ทางด้านของหินเหลืองที่ไว้อัพตัวละครมีอยู่ เก้าหมื่น ก็คือเราเตรียมมาให้เกียวมีวันสุดท้ายนั่นแหละ แล้วก็ทางด้านของอันนี้ เอ่อ ในโหมดอันเนี้ยที่การให้เขาเรียกว่าเป็นเป็นความสัมพันธ์ละกัน ความสัมพันธ์ตัวละคร ถ้าเราอัพจนถึงเลเวล เก้า เราจะได้ตัวละครหนึ่งตัว ซึ่งเกียวมีก็เหมือนกันนะ เกียวมีถ้าเราอัพจนถึงเลเวลเก้าเนี่ยเราจะได้ ตัวละครเกียวมีหนึ่งตัวเหมือนกันอันนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำการแลกอันนี้ด้วย แล้วก็อาจจะต้องทำการรีทางด้านของอาคาสะนะ เพราะว่าอาคาสะเนี่ยกินของไปค่อนข้างเยอะที่สุดนะ อันนี้จากเลเวลเก้าถ้าปลดแล้วจะเหลือเลเวลห้า เมื่อกี้เกียวเมผมเลเวลห้าอยู่แล้ว ถ้าอัดของอาคาสะทั้งหมดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นเลเวลเก้า เท่ากับว่าเราจะได้เกียวเมมาอีกหนึ่งตัวนี่นะ เท่ากับว่าตอนนี้เรามีเกียวเมแล้วสองตัว ผมอยาก เอาจริงผมอยากจะทำแค่ประมาณดาวลุงหรือไม่ก็สามดาวลุงอ่ะ ผมไม่ชัวร์นะว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะ ก็ ต้องบอกว่าเสียดาย แต่ว่าตัวละครมัน หนักจริง ตัวละครตัวเนี้ยมันต้องใช้งบหนักจริง แต่ว่ามันปั้นแล้วมันก็ค่อนข้างคุ้ม ก็ไม่แน่ใจนะว่าเราจะทำได้ถึงสามดาวลุงในการเอาทางด้านของเอ่อ โปรไฟล์มินิเกียวเมหรือเปล่านะ แล้วก็ตอนนี้มี skin มานะ ก็เดี๋ยวค่อยรีวิวรวบยอดไปเลยละกัน ตอนนี้เอาเอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะ เพราะว่าเอ่อเราก็พยายามเติมรายวันสะสมสะสมตั๋วแล้วก็ทำ quest ทำอะไรต่างๆสะสมสะสมของไว้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปตุ้มทีเดียวสักห้าร้อยใบอ่ะประมาณห้าร้อยใบนะน่าจะกำลังดีประมาณนั้น โอเคอ่ะคลิปนี้อ่าคลิปวันนี้น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะ ก็ก่อนจากการฝากร้านสปอนเซอร์ไว้อีกหนึ่งครั้งนะครับผม Elasticshop นะ เพจเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ต้อง Elasticshop เท่านั้นนะครับผมหรือราคาขึ้นไว้ให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถเติมได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS เลยนะ ก็ใครไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง hahel นะจะเป็นการเก็บเครดิตช่องเราไปในตัวนะครับผมโอเค คลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะ ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist แบงขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม